น้ำตัวขาวที่ลอยมาเนี่ยนะ
โอ้ยพี่ยาไอโด ไอโดไอโดไอโดว้ายนิ่งๆเลย
นี่ได้
นี่ขึ้นนี่สองตัวนี่ขึ้นนี่สองตัว
ต่ำ ตัวนั้นใหญ่ กำลังหันหน้ามานะเห็นยัง หน้าโดนด้วย
ใช่ไหม ลองตั้งกล้องดูเฉยๆ ปลานิลน้อยลองตั้งกล้องดู ปลานิลไซแวนครับเดี๋ยวลองตั้งกล้องดูครับ โดนครับผม ตั้งกล้องผ่านแล้วครับผมถ้าโดนแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูปลาใหญ่ข้างนอกกันครับ อ่าฮะ ใช่ครับลองกล้องดูเฉยๆ <laughs> กล้องก็พันหน่อยๆครับผมพันนิดๆ ฮะไม่ปวดตาดี โอ้มีตัวจริงอยู่ อยู่ฝั่งโน้นมองไม่เห็นเลยนะ ขอยืนหน่อยนะ <laughs> เห็นเขายืนเท่ๆลองดูบ้างดิ จะล่วงไหม โอ้ปลานิลเยอะเลย ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยวะ ไซส์คัดยิง โหเอานู่นเลยเหรอ กิ่งไม้ลืมดู นู่นเหรอ รีบยิงก่อนที่ลมจะมา มันต้องโดนบ้างแหละนะ เจอไอ้โดใช่ไหม นู่นน่ะ ปากแหลมเลย มันเร็วอ่ะ มันมาไล่กินปลานิลนี่ไง ถ้ามันขึ้นตรงนู้นนะจอดรถผิด เดี๋ยวจอดข้างหลังหน่อย ไม่ใช่ปลานิล พันกิ่งไม้ ขอมาดูสักตัวดิว่าตัวแค่ไหน ไม่ปลื้มเลย ปลาแดดเดียว ไปดูข้างหน้ากันต่อดีกว่าครับ ตรงนี้มัน ปลามันอยู่ไกลอะ
เห็นยังเริ่มเห็นยังพี่ดี
เห็นแล้วครับแต่มันมาลึก
มาตรงกลางอ่ะ แต่ว่าเรา ตัวใหญ่ๆเราก็เลือกหน่อย มันจะมาเลือกหน่อย อาศัยว่ามองไม่เห็นหรอกแต่ว่า อาศัยว่าเอาตัวยาวอ่ะ
<laughs>
ไกลจัด
โดนไหม อ๋อโดนด้วยเว้ย
เรายิงเราเห็นตัวเล็กนะแต่ว่า
โดนด้วยโดนด้วย
มันอยู่ข้างล่างนะ ตัวใหญ่ โดนเนี่ย
โดนโดนโดน ทำไมวิ่งแปลกๆวะ ปลาอ้วนดีนะ โดนนี่หว่า เฉเฉ โอ้โหโอ้โห มาลึก ตัวเท่ากันเลยกับเมื่อกี้ เห็น
เลยหน้านิดเดียวอ่ะ
ขาวจั๊วะเลย
น่าจะโดนหัวน่ะ ดูแล้ว
ไม่วิ่งเลยใช่ไหมอยู่กับที่เลย <laughs> ช็อก
น่าจะโดนหัว
โอ้โหนู่นไอโดขึ้นดีจังเลยตรงนู้น
น่าจะโดนหัวนั่นน่ะแผลมันแล้วน่ะ
อ่าฮะโดนหัวจริงด้วยอ้าปากบอเลย ผมกำลังจะยกเลยพี่ยาตุ๊บไปละ ของเราอยู่ตรงนี้ นี่น่าจะโดนหางว่ะ
อะไรโดเหรอ
บักใกล้แท้
รับเป็นเกานี่เปล่า
อย่างตึงๆเลยครับ มาลึกจังเลยครับ มาลึกมาก อันนินน้อยครับตัวไม่ใหญ่ โฉบไปโฉบมาอยู่แถวเนี้ยครับ ตัวใหญ่ไม่เห็นเลย น้อยแค่ไหนเดี๋ยวลองเอาขึ้นมาให้ดูครับ เอาขึ้นมาให้ดูครับ ใส่ปากเกลือ แค่นี้ครับ ไม่เจอปลาใหญ่ครับ เดี๋ยวเรา ไปเลาะดูข้างหน้ากันต่อครับผม เก็บของแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ไม่เจอตัวเลย โดนครับผม ไอช้อน เกือบกดกล้องไม่ทันปลามา เข้าดีอยู่ ต้องลงไปเอาแล้ว ติดอะไร ไซส์สวยครับเนี่ย นี่เข้าแก้มเลย
เออนี่ได้ เออนี่ได้
โดนหรือเปล่า นิ่งจังเลย ปลามหาศาลเลย เอ้า ไม่โดน
ทีนี้บ้าตายเลยนะ
<laughs>
อย่างทีเลยนะ มาที มาแล้ว หมดท่าแล้วมั้งเนี่ยเห็นแล้วใช่ไหม
เอาเลย เอาเลยพี่ยิงเลย ผมเล็งตัวนู้นอยู่ ข้ามหลังเหรอวะ
แล้วใช่ไหม
เอาเลยพี่ยิงเลย ผมเล็งตัวนู้นอยู่ ข้ามหลังเหรอวะ เหมือนมันจะข้ามมา อ๋อโดนเนี่ย รู้ว่าไม่โดน ไม่มีแรงดิ้นเลยเหมือนตัวเล็กเหรอ โดนตัวเล็กเฉย
เล่น
ตัวแค่เนี้ย โอ้โหตัวนี้ใหญ่มาใกล้เลย โอ้โหยังใหญ่เลย อ้วนตุ๊บเลยเพชรยาตัวกลมบ่องเลยเนี่ย
กำลังลอยมาด้วยเหรอ
เออใช่ใช่
ข้างหน้าพี่ทีนะ
นะฮะ โอ้ ปวดหลังยืนก็ไม่ถนัด นนพิยาไปแล้วกลางนะไปหาพี่แล้ว ขาบัวใหญ่ๆเลย เห็นปะ เห็นปะกลางนู้นใช่ได้ไหม
ตัวขาวที่ลอยมาเนี่ยนะ
โอ้ยพี่ยาไอโดไอโดไอโดว้ายนิ่งๆเลย
ตัวขาวที่ลอยมาเนี่ยนะ
โอ้ยพี่ยาไอโดไอโดไอโดว้ายนิ่งๆเลย โอ้โห
ยังมีเยอะพี่
นิ่งๆเลย
สนุกเนี่ยเที่ยวเห็นปลาเนี่ย
โอ้โหปืนก็เล็งไม่ถูกสักทีเป็นอะไรวะเนี่ย จะขอปรับกล้องสักทีนะพี่นะ ขอยิง <laughs> ดูทางกล้องเลยเผื่อก็ไม่ถูก รถต่ำก็ไม่โดน อะไรของมันนะ
ลูกดอกเท่าไหร่พี่
ลูกดอก35ครับ ปกติมันยิงดีนะ ผมเปลี่ยนยางใหม่
มันแรงเหมือนเสียงมันสะท้านสะท้านอย่างเงี้ย
โอ้โหไอโดตัวเมื่อกี้3 โลน่าจะได้ ขึ้นมานิ่งๆเลย ต่ำก็ไม่ถูก พอดีก็ข้ามหลังเนี่ยตัวเบิ่มเลย อุ้ย ติดข่าย ติดข่ายหรือติดอะไรวะ อะไรวะเนี่ย โอ้ขาดเลย กัด ส่งลูกดอกให้ลุง กระบอกลูกดอก ส่งมาให้ลุงหน่อย เออ ใช่ใช่ ออกวะ โอเค
เมื่อคืนในผีปืนเข้านะปืนกระบอกนะ
อ่า
แต่มันไม่เจอกบ
นี่ก็ติด ไม่เสร็จ หันข้างให้แล้ว ขอนะตัวเนี้ยขอนะ นี่ไงพี่ยาเห็นไหม เห็นไหม ดูได้ว่าลูกมันเข้าตรงไหน
โอ้ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กไม่เล็ก
มาได้เลยนะ
ใช่
โอ้โห
เป็นโลเนี่ย
เวียนแตกเลยเนี่ยแบบเนี้ยดู มาแบบต้องเวียนแตกแล้วอย่างเงี้ยน่ะ โอ้โหมาอย่างนี้ไม่ได้นะยังมาผ่านผมไม่ได้นะผ่านนะผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
ผมไม่ปล่อยให้เลยใช่ไหม
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โอ้โหยิงมา 2-3 ทียังไม่หนีอีกโอ้โหตาย
โอ้โห โดนหลังนิดเดียวเองพี่ โดนหลังนิดนึงแสดงว่าลูกมันสูง จะข้ามอย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้โห
มันติดกระเถาอีก
ลอยไม่ลอยตายอย่างนี้ตาย สวัสดีครับ ใหญ่นี่ มันพอมีอยู่เฝ้า
เท่ากับของพี่ยาเลยมั้งเนี่ย
เล็กเล็กกว่า เล็กกว่าหน่อย แต่ว่าโอ้โหไซส์
ลองกัด ฟันเก็บปลาให้ลุงหน่อย
พี่ตีพี่ตี พี่ตีพี่ตีถ้าสมมติว่าเข้ามาเสร็จร้อยพี่ตีก็จะขี่โค้ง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 มาเรื่อยๆแล้วทีนี้มันก็จะมาครับโค้งพอโค้งเสร็จแล้วร้อยปุ๊บก็จะมาเจอ
โดนแล้ว เข้าแล้ว
สะพาน ก็จะมาเจอสะพานไม้เลยสะพานไม้ไปเสร็จร้อยปุ๊บทีนี้ก็จะไปกลับสะพานปูนพอกลับสะพานปูนมาเสร็จร้อยปุ๊บเนี่ย พี่ตีก็เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเสร็จแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆจะเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หรอก เข้าบ้านกลุ่มมาเลยดิ นั่นแหละเข้ามาเข้าตรงเข้ามาเลย ป้าเล่น
อุ้ยหลุดมือ
อะไรพี่
ปลาหลุดมือ
ไหนป่ะ ว่าอะไรอยู่นี่
ปลานิล ดิ้นตอนโยนพอดีสะบัดปึ๊ดหลุด
ต่ำ ต่ำ แต่มันขาวเฉยๆนะแต่ว่ามันไม่ใหญ่นะมันขาวหลอกเฉยๆ ขาวไม่ยาวพี่ ขาวมันต้องยาวพี่
เออไม่ใหญ่
ใช่ ขาวไม่ยาว ผมกำลังจะมาทางโน้นมาเลย แหมตูมนะ
ไม่ทันมันหรอก <laughs>
เยอะจริง
โอ้หน่อยเดียวเอง
ๆหน่อยเดียว
เล็กอ่ะ
มันขาวเฉยๆแต่ขาวไม่ยาว นู่นตัวโน้นยังใหญ่กว่าเลยนะนู้นตัวริมของโน้นตัวสุดท้ายของโน้น
ครับ
ต่ำ นั่นถ้าอย่างนั้นนะพอได้เลยนะนั่นนะโน่นเห็นยัง
ครับ
โน่นตัวโน่นน่ะนี่ยาวขนาดนี้เลยนี่พี่ทีนี่ยาวอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นยังนู่นกำลังมาเห็นไหมน่ะเนี่ยนะโผล่หน้าแล้วน่ะเดี๋ยวกันให้มันเลยมาก่อน ให้มันเลยมาก่อนนั่นน่ะ
นู่นน่ะ
เห็นยังโผล่หน้าแล้วนะเห็นไหมน่ะ
ตรงไอ้ที่ลอยๆนู่นน่ะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นยังโผล่หน้าแล้วน่ะน่ะน่ะอันนั้นคือใหญ่น่ะน่ะอย่างนั้นน่ะ
ครับครับ
ใหญ่แล้วอ้วนด้วยน่ะ นั่นน่ะอย่างนั้นน่ะได้ โอเคเลย
วิยาคัดปลาเป็นเนี่ย
นะ
<laughs> ว่าคัดปลาเป็น
ไม่ใช่ก็ต้องยิงอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าขาวขาวอย่างเงี้ยนะมันขาวจริงแต่ขาวมันไม่ใหญ่ไงพี่
<laughs>
อันนี้ใหญ่เมื่อกี้ ไปไหนไปไหนไปไหน เนี่ยในเนี้ยที่มาเนี่ยไม่มีตัวใหญ่สักตัว ที่ลอยผ่านหน้าเราเนี่ยไม่มีตัวใหญ่สักตัว เนี่ยที่ลอยผ่านหน้าเราเนี่ยไม่มีตัวใหญ่
นู่นนะหันหน้ามานู่นได้ปะ
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นพี่ทีเดี๋ยว
เล็กไปฮะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว มันมีตัวอยู่นะเดี๋ยวกันนะ นั่นตัวนั้นตัวใหญ่นะนั่นดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะตัวแรกนะตัวแรกนะฝั่งโน้นกำลังไปน่ะนะเดี๋ยวกำลังไปอยู่ตรงกลางเดี๋ยวยังไม่เลยกิ่งไม้เดี๋ยว
ตัวเขียวเขียวอ่ะ
เนี่ยกำลังหันหน้ามาหาพิธีน่ะตัวนั้นได้ตัวนั้นใหญ่ กำลังหันหน้ามานะเห็นยัง
อ่า
อ่ะ น่าโดนด้วย
ใช่ไหม
โดนด้วยนะ
โดน
นี่ใหญ่อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่
ต้องเล็งจุดไว้กลางเลยไม่ต้องเผื่อ
อันนี้ใหญ่หนาอันนี้ใหญ่หนา อันเนี้ยตัว
โอ้วิ่ง
ไม่ขาวนะแต่ว่า ตัวไม่ขาวแต่ว่าโอเคหนา หลับแล้วก็
ร้อนแดดหรือเปล่าลูกแดดส่องหรือเปล่า
อ๋อนึกว่า หลับ
โอ้ใช้ได้อยู่
ฮะ
ใช้ได้อยู่
เฮ้ย
4 ขีด
หนาพี่หนามันหนาอะพี่ หนา นั่น นั่นนะหนาไหม
อ่า
<laughs> ธรรมดาตอนสาวปลาเนี่ยมันจะตัวใหญ่ๆมันจะมาสองรอบไปนะไม่เห็นนะ ตอนนี้มันเหมือนคล้ายๆมันไปริมอะ ไม่ใช่ว่าเลือกนี่แม่นนะ เลือกก็ไม่แม่นนะพี่ทีนะหุ่นตัวน้องก็ตัวน้องก็หนานะสองตัว แต่ไกลอะไรให้มันมา ไม่ใช่ว่าเลือกก็แม่นนะแต่ถ้าใหญ่จริงก็แทบจะไม่พลาดนะวะ ถ้าใหญ่ก็ ยางได้อะไรได้ตั้งได้เสร็จแล้วก็ฝังเหมือนกันอ่ะ เนี่ยกำลังมาเนี่ยสองตัวเนี่ยนะข้างหน้าพิธีนะขาวนะแต่ไม่ใหญ่
ครับ ทัน ผมก็กดไม่ทัน
น่าจะโดนนะ
โดนสายวิ่งอยู่นะ โดนดิ แล้วผมกดกล้องไม่ทันเนี่ย
โอ้โหไม่ได้
หวังตกต้นไม้นะ
ไม่ใหญ่โอ้โห หลุดโอ้หลุด
ฮะ
หลุด
โอ้
โอ้โห ผมไม่ได้ดึงนะมันไปเกี่ยวอันนั้นมันหมุนตัวเองมันหมุนกับเชือก
ดูเลยเม็ดขึ้นเลย
ดูดิใหญ่ไหมพี่ดี
อ่า
ใหญ่ไหมลองคิดดูแล้วกันอ่ะ
ใช่
โอ้โหพี่ดีเสียดายว่ะ จริง
โอ้โห
เสียดายเลยอ่ะ เฮ้ยไม่รู้เฮ้ยไม่รู้ยังอยู่
ฮะยังอยู่เหรอ มันวิ่งย้อนเหรอ
อยู่
อยู่อยู่
โอ้ปล่อยให้เข้าป่าซะแล้ว
อุ้ย
โอ้อย่างใหญ่เลยอย่างใหญ่เลยพันเชือกเนี่ยเชือกอะไรของมันเนี่ย
เชือก
งานเข้าเลยเราก็ปล่อยให้ปลาวิ่ง กลางตัวเต็มๆเลย
มันมีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง ซ้ำเลยพี่ เดี๋ยวได้
ว้าย โอ้โห ว้าย โอ้โห ไม่โดนเฉยเลย
มากครับ ขอบคุณมากไม่ได้มอง
เฮ้ยพี่ยาผูกไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวไอโดมานะเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวไอโดมาเล่นนะเนี่ย รอยิงปลาชะโด
โอ้ตัวโตเนี่ย
ใช่
เราไม่ลงไปเอาอ่ะพันอยู่
ตายเลย
ไอ้มันพัน
โอ้ตัวโตเนี่ย
ใช่
เราไม่ลงไปเอาอ่ะ
ตายเลย
ไอ้มันพันกับเบ็ดอ่ะ
อ๋อมันสายนี่นั่นไง
ใช่
ขอบคุณมากครับนะขอบคุณ